ผมไม่รู้ว่าจะบอกรสชาติยังไง
มันเป็นกลิ่นเหมือนแบบ กลิ่นสินค้าใหม่ในห้าง
วะ
นะมามีชิมก่อนนะ
อันนี้นะจ๊ะ
อันนี้แปลก
แปลกเลยเหรอไม่เหมือนอันเดิม
มัน มาแล้วค่ะวันนี้ อยู่บ้านทั้งวันนะคะแล้วคุณสามีเกิดอาการอยากกินของแปลกๆค่ะก็เลย ขับรถออกไปหา เมนูของหวานของอินเดียค่ะ เราไปซื้อกันแถวสุรวงศ์นะคะร้านชื่อ Delhi Sweet ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ย
ดูบูจี ดูบูจีดูบู
ลักษณะเป็นยังไงและรสชาติจะเป็นยังไงอะค่ะ
จี
ๆเหมามาหมด
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ
ดูบู
เหมามาหมดร้านเลยนะมาทุกแบบเลยลองเปิดกล่อง
จี ดูจี
จริงเหรอมา
ให้ดูอ่า
บูจี
เนี่ยดูสิตัวเล็กยังอยากกินเลยเนี่ย
อ่า น้องโยชิอยากกินไหมครับ
อยากกินมากเลย
โยฮันมาดูกันโยฮันมา
อ๋อ
อยากกินตั้งแต่ตอนเพิ่งซื้อเลยเหรอ
ดูกัน
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเรา
ครับ
มาดูกัน
มาดูกันดูในกล่องมีกี่แบบบ้างคุณพ่อซื้อมาทุกแบบเลยนะนี่
ต้องบอกเลยว่าคุณสามีเนี่ยชอบลองอะไรแปลกๆมาก
ดูซิ อืม
วันนี้คุณสามีท้าด้วยอ่ะท้าให้ทานให้ลองทานดูอ่ะ
โอ้
เฮ้ยนี่คืออะไร อันนี้คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คือทอดมันปลากายหรือเปล่า
นี่แล้วยังมีกุหลาบจามุน
คุณสามีจัดสองก้อนนี้มาให้นะคะเห็นคุณสามีเรียกว่ากุหลาบจามุนค่ะ
แล้วนี่ อ่า อ่า
อยากเบิ่มมือไว้เลย
นี่ลองมาดูแต่ละอันดูดิเนี่ยลองมาดู
ส่วน
มาขอดู
คือขนมบางอันเขาก็สวยอ่ะมีแปะแบบอะไรเงิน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 อย่างนี้ด้วยอ่ะ
จะกินได้ไหมเนี่ยโยชิกินได้ไหมของอินเดีย
เนี่ยดูสิ
อืม
เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูดีกว่าเนาะ
ลองดูเดี๋ยวลองดูทีละอันเลยนะ
ใช่ขำๆแก้เบื่อติดบ้านนะคะ
โอเค
เราจัดเรียงกันเหมือนอาหารไหว้เจ้าเลยเนาะ <laughs> ทั้งหมดมี 8 ชิ้นแล้วก็มีอะไรไม่รู้เหมือนบัวลอย
ไหว้เทพ ไหว้เทพไหว้เทพ ไหว้เทพโยชิพร้อมจะลองหรือยังครับ
อยู่ในถุงอีกสองอย่าง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมเริ่มจะหรอ
เฮ้
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ยอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นโยฮันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทีละอันนะครับโอเค
อันดับแรก
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเย้
ผมจะลองชิม
มากันที่แบบแรก
ตักดู
แบบที่หนึ่งปกติหน้าหมวยๆแบบนี้นะคะก็จะกินแต่อาหารจีนวันนี้เราจะลองกับขนมแบบอินเดียพระตะกันดูบ้างนะคะ
รูปลักษณ์หน้าตาเป็นยังไงแบบแรก
รูปรักเหรอคะ
เหมือนมะพร้าว
เหมือนไอเนี้ยขนมอะไรนะที่มันเป็นแบบขนมไทยที่มีไส้มะพร้าวอ่ะ
มามา มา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 
เออบ้าบิ่นเหรอเหมือนบ้าบิ่น
เหมือนบ้าบิน
เออแปะแปะเงิน
มา
เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อน
อ่ะไหนลองชิมดู
แต่ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าคุณแม่เนี่ยปกติก็ไม่สันทัดอาหารอินเดียสักเท่าไหร่
ไม่สันทัดไม่สันทัด อ่าขนม
ดังนั้นเนี่ย
ทีละนิดก่อนก็ได้ไม่ต้องเยอะอ่า
ถ้าเราจะเริ่มชิมอ่ะเราให้ลูกชายเปิบก่อนดีกว่าค่ะ ตื่นเต้นนะเนี่ย
เย่
คุณลูกโยชิชิมเข้าไปแล้วนะครับ
นี่น้ำ
เป็นไงบ้างครับ คุณลูกโยฮันเอาไหม
เอาทีละนิดนะเพราะมันหวานมากนะค่อยๆชิมเออ
จริงเหรอ ลูกโยฮันมา ลูกโยฮัน คุณลูกโยฮันมากินบะหมี่อินเดียเร็ว โอเค
ผมไม่รู้ว่าจะบอกรสชาติยังไง
มันหวานไหมอะครับหวานมากไหม
หวานอยู่แต่ก็มีความเผ็ดออกนิดหน่อย
อ๋อมีเผ็ดด้วยเหรออ๋อสงสัยจะเครื่องเทศเออแปลก
คุณแม่ต้องลองแล้วล่ะ
แสดงว่ามันมีเครื่องเทศเขาใส่เครื่องเทศอยู่
คุณแม่ลองทำประมาณนี้นะคะเริ่มแล้วนะคะ
อ่า อ่า
มันมีความเผ็ดออกนิดนึง
อ๋อมีความเผ็ดด้วยเหรอ
ออกนิดนึงนะ
คุณแม่ไม่โออ่ะ ครับ
สรุปชิ้นแรกไม่โอใช่ไหม
มันเหมือนนมบ้าบิ่นอ่ะ
อ๋อหนมบ้าบิ่นแต่มีเครื่องเทศเหรอ
มันก็ไม่ได้มันหอมหอมเหมือนแบบมีกลิ่นกุหลาบนิดๆละมุนละมุนแล้วแบบออกหนักมะพร้าวนิดนึงอ่ะ
อืมอืม
มันก็ไม่ได้ว่าแย่นะแต่กลิ่นมันแรงอ่ะ
อืมแต่เป็นมะพร้าวที่มีกลิ่นใช่ไหม
แล้วก็หวานมาก
หวานมาก
แล้วก็มีความเผ็ดออกนิดนึงแล้วผมก็ไม่ชอบอันที่หนึ่ง
หวานหวานมัน
อันนี้สรุปอันนี้ไม่ชอบนะครับ ติ๊งดองติ๊งดอง
ไม่โดน ไม่โดนครับ
อันนี้ยังไม่โดน
ชีก็ไม่โดน
ไม่ แต่ว่าอยู่นะใครที่ชอบมะพร้าวอ่ะแบบลักษณะแบบเป็นแบบ
ไหนตัดมานิดนึงป๊าป๊าชิมหน่อยป๊าป๊าชิมหน่อยมา
เกล็ดมะพร้าวอ่ะ น่าจะชอบเมนูนี้นะ
อ่า
อ่ะป๊าป๊าชอบใช่ไหม
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะมันมีหลายชิ้นเดี๋ยวกินไม่หมด
มามีให้ใหญ่นิดนึง <laughs> เป็นไง คุณพ่อว่าเป็นไง
อืมพี่ชอบ
เหมือนบ้าบิน
พี่ชอบ เหมือนมะพร้าวกลิ่นเครื่องเทศนิดเดียวเอง ไม่เยอะอันนี้เหมือนบ้าบิ่น
แต่ว่าเครื่องเทศไม่แรงนะอันนี้มันคล้ายบ้าบิ่นมากค่ะใครที่ชอบแบบแนวแบบมะพร้าวอะค่ะเกล็ดมะพร้าวอะอันนี้น่าจะพอไปไหว
อืม อืม อร่อยอร่อยคล้ายขนมไทยนี่คล้ายขนมไทย
ใช่ ใช่ไม่มันนิดนึงเนาะ
ถ้าอันนี้ป๊าป๊าให้ผ่านนี่กินได้
หรอคุณแม่ไม่ค่อยแบบว่าเป็นมะพร้าว
อ่า
lover
อ่าไปชิ้นต่อไป สอง
อายุโยชิ
อันนี้เหมือน
เหมือนอะไรครับ
ขนมปังฮอทดอกเลย ข้างในเป็นชีสส่วนตรงนี้เป็นแป้ง
<laughs>
เราขอตั้งชื่อว่า
อ๋อ ฮอทดอกอินเดีย
ฮอทดอกอินเดีย
อ่าอย่ารอช้าลองชิมกันเลย
นั้นอย่ารอช้าใช่มาพี่โยชิก่อนเลย เราจะตัดให้ได้แบบ
ดู
ให้ได้ทั้งสองสีอ่า
เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อนให้ดูก่อนเนี่ยให้ดูก่อนให้ดูก่อน คือตรงเนี้ย มันดูเหมือนแบบคัสตาร์ดเนาะและอันเนี้ยมันเหมือนแบบไข่เต่าอะ
อ๋อ
<laughs> แล้วใช่มันเหมือนขนมไข่เต่ามาว่าแล้วเราลองจัดดู ตาดาดาดาตาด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 า
ไม่
ไง
เผ็ดเผ็ดมาก
เผ็ดเหรอ <laughs> เผ็ดอีกแล้วเหรอ
เออเนมมันก็ออก
อ่ะหวานไหม
หวานแต่ก็ออก
ออกยังไง
เผ็ด
ออกเผ็ดออกหวานออกเผ็ด
มาไหนคุณแม่ลองดูนิด
เออไหนคุณแม่ลอง
เครื่องเทศมากเครื่องเทศแรงมาก
นึงนะคะ กับเมนูฮอทดอกอินเดียก็เพราะมันฮอทดอกอะเนาะ
อืม
คุณน้องโยชิเลยบอกว่ามันเผ็ดนิดนึงมาเริ่มแล้วนะครับ
อ่า
โอ้ Oh no!
ไม่ชอบอีกแล้ว
มันเป็นกลิ่นเหมือนแบบ กลิ่นสินค้าใหม่ในห้าง
<laughs>
กลิ่นมันแรงอ่ะ
ไหนไหนไหนป๊าป๊ามาไหนชิมให้
มันบอกไม่ถูกจริงๆค่ะมันมีความรู้สึกว่าเหมือนตอนนี้แบบ อมน้ำตาลปี๊บนิดนึงอ่ะ
อ๋อเหรอไหนไหนไหน
ใช่ใช่แล้วก็แบบมีกลิ่น อ่ะกลิ่น
โอ้พอเล่าแล้วอยากลองเลยเล่าแล้วอยากลองเลย
มันเป็นกลิ่นอ่ะที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะ
เล่าแล้วอยากลองเลย
แล้วหวานแหลมมาก
เหรอแหลมเลยเหรอเนี้ย แย่กว่าเมื่อกี้ป่ะ
หวานกว่าเมื่อกี้เยอะเลยเมื่อกี้ความหวานยังไม่เยอะมาก
หวานกว่าเหรอ
อ่ะคุณพ่อลองดู ต้องขออนุญาตทานน้ำตามเลยนะคะ
อืม มันเป็นรสของกุหลาบจามุน มันเป็นนม อันนี้นมกับน้ำตาลผสมกัน อันเนี้ยถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบกุหลาบจามุนเลยเหมือนกันเลย
มันมีกลิ่นอ่ะ
ออกไป
มันมีกลิ่น
มันไม่
มันมีกลิ่นมันมีกลิ่น
อ้าว อันนี้ผ่านไม่ผ่าน
ไอ้บ้าค่ะ
ไม่ผ่าน
แม่ก็ยังไม่โดนอยู่ดี
น้องยูจิผ่านไหมครับ ไม่
ไม่โดนอยู่ดี
อ่าเรียกว่าไม่โดนแล้วกัน
ใช่เรียกว่าไม่โดนแต่ว่าแล้วแต่คนเนาะ
อันต่อไป มา
สำหรับก้อนที่3นะคะอันนี้
ก้อนเหลืองๆอืม
คุณแม่เลือก
เดี๋ยวบ้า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 
หน้าตาคล้ายมันเผาปิ้ง
บ้าบ้า
แต่ก็มีความคล้ายทอดมันสีเหลืองเพราะว่ามีเหมือนอะไรถั่วฝักยาว
เหมือนไอ้ถั่วตัดมากกว่า
เนี่ย ไม่มันน่าจะเป็นพิคาชิโอ
เออใช่ใช่มันใส่พิทาชิโอด้วยใน
ใช่ ก็เหมือนแบบมันปั้นใส่พิคาชิโอไง
พิทาชิโอถั่วอร่อยนะโยชิ
มาเราจะให้คุณลูกโยชิชิมก่อนแต่ว่าดูดิดูแป้งมันคือมันแบบมันดูแห้งๆเนาะมันดูแบบแตกๆเหมือนถูกกวนนิดนึงอ่ะ
ลองดูให้น้องโยชิลองดูกัน อืม
เนี่ย
แล้วคุณลูกโลหิต
แห้งๆมาคุณลูกโยชิ
อยากลองอยากลองโยชิอยาก
คุณลูกโยชิอยากชิมแล้ว อ่ะ โยชิลองดู เป็นอย่างไรท่าน ช้างช้างช้างเป็นยังไงครับ
ยังไงครับ มองกล้องครับลูก
สังเกตนะ
แล้วเผ็ดออกนิดนึงเหมือนกันมีเครื่องเทศเหมือนกัน
อ๋อมีกลิ่นเครื่องเทศอีกแล้วเหรอแล้วหวานไหม
หวานอยู่
หวานอยู่ถือว่ากินได้ไหมอันนี้
มันผ่านเหมือนเดิม
อันนี้ มาคุณแม่หน่วยกล้าตาย ต่อนะจ๊ะ
น้องโยชิก็ไม่ผ่านเลยเขาก็ชอบลองชิมเนอะ
แต่ตอนท้ายๆมันดูมีรสชาตินม
อ๋อ อันนี้เหมือน มันแห้งมากเลยอ่ะ
เหรอมาไม่ต้องรอช้าตัดมา
มันเหมือนแบบมันเหมือนกินทรายอ่ะ
A few moments later.
ช่วยให้เกียรติคนอินเดียหน่อยนะครับ
มันแห้งอ่ะ แล้วมันก็หวานอย่างเดียวเลยแต่ว่าหอม แต่ก็แห้ง
อันนี้เหมือนมีส่วนผสมถั่วบดอ่ะ มันเป็นหวานหวานแบบมีถั่ว
เหมือนกินทรายอ่ะ
เออแต่พี่ก็กินได้นะอร่อย ใช้ได้
คุณสามีชอบไง
อ่ะผมเลิกอันต่อไปเสร็จแล้ว
อันนี้เหมือนอะไรครับ
ชิ้นที่สี่นะคะโยชิว่าเหมือนอะไร
เหมือนชีส
หรอมาม่าว่าเหมือนอะไรวะขนมปังฝรั่งเศส toast ทาด้วยชีส
อ๋อทาด้วยชีสนะ
อินเดี
เหมือนยามาซากิเลย
ย เนี่ยเห็นไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
ยาสกิคือ
อืมขนมปังยามาซากิ
มา เราต้องมาลองกันแต่ว่าลักษณะเนี่ยเดี๋ยวดูนะเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
แข็ง อืม
ว่าจะออกแข็งนิดนึงอ่ะแข็งมากด้วยแบบนี่เนาะ มาให้พี่โยชิลองก่อนอ่ะ
ดูลุ้นจะมีที่พี่โยชิผ่านไหมนะ
มาลองเลยแล้วกันนะ
ผ่าน
ฮะอันนี้ผ่านเหรอ
รสเป็นไง
รสชาติเป็นไงครับ
หวาน
หวานหอมใช่ไหม อันนี้กินได้กรอบๆไหม
แล้วทำไมถึงผ่านอ่ะทำไมถึงผ่าน
คือมันหวาน แล้วก็มีรสนมที่ผมชอบ
อ๋อเป็นนมที่คุณชอบเหรอ
ฮะ
แม่อยากจะบอกว่าพอกินก้อนที่สี่ท้องมันเล็กๆ เดี๋ยวนะ
อ๋อนี่ผ่านเหรออันนี้อร่อย
อันนี้เหมือนไอ้นี่ ตัวฐานของมันอะเหมือนพายเหมือนพายบลูเบอร์รี่อย่างนั้นอะแต่ว่าด้านบนอะ
อ๋อเหรอ
ด้านบนคล้ายขนมไทยที่เป็นเรียกว่าอะไรนะฟักเชื่อมปะ
อ๋อเหรอไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนฟักเชื่อมอะค่ะความหวานคือระดับเท่าฟักเชื่อมเลยฟักเชื่อมที่เวลาไปไหว้
อ่าไว้ปกติ
พระจีนอย่างเงี้ยที่ขาวๆอะ
อ่า
เหมือนเลยกินนั้นเลย
ไหนไหนตักมาชิมหน่อย
มาแบบ
แต่ถามโดยรวมก็
เดี๋ยวแบบนั้นชิมผมมีธุระแป๊บเดียว
ยัง ไม่ใช่เวอะ
มามาบนเลยไอ้อันหน่อย มามาเปิดพีเพื่อ
ขออนุญาตแกะเยลลี่ให้ลูกก่อนนะฮะ เป็นไง
อืมอันนี้ปลาปลาไม่ผ่าน
อยู่
มันเหมือนฟักเชื่อม
อันนี้เหมือนกินน้ำตาลเลยมันเป็นน้ำตาลเหมือนกิน
ใช่เหมือนน้ำตาล
อัน
น้ำตาล
นี้ที่ผ่าน
แต่ทำไมกินแล้วไม่รู้สึกส่วนของส่วนข้างล่างเลยไม่รู้มันเหมือนกินน้ำตาลอย่างเดียวเลยเนี่ย
แต่ข้างล่างมันออกพายๆนิดนึงอะ
อืมอันนี้หวานมากหวานหวานเกินไป
คือเราบอกเลยว่าถ้าใครทำงานนะคะแล้วแบบว่าตอนนี้รู้สึกว่าสมองเนี่ยล้าแล้วอะแนะนำเลยค่ะให้กิน
อาจจะเพราะว่าอาหารอินเดียเขาเป็นเครื่องเทศเป็นแกงไงแต่ถ้ากินแกงเสร็จกินอันเนี้ยมันตัดกันเออ
มันกระโดดมากเลย
แต่มันหวานไปมันกินได้ทีละนิดเอง
เราคืนให้ท่าน
เออ
เดี๋ยว
โอเค
อันต่อไปที่
อ่ามา
มาดูอีก2ชิ้นถัดไปนะคะ
สองชิ้นถัดไป
ชิ้นหนึ่งเนี่ยหน้าตาคล้ายทอดมันปลากรายมากเลยค่ะส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็หน้าตาดูดีนะดูเหมือนเค้กแล้วเราลองมาเริ่มจากหน้าตาชิ้นตรงนี้ก่อนละกันนะ
<laughs>
น่ากินเชียว
มีความคล้ายคอนเฟลกเล็กน้อย
มีชีส
ไงบอกคุณพ่อสิ
เผ็ด อันนี้เผ็ดอันนี้ออกเผ็ดไม่ผ่าน
เผ็ด เผ็ด ไม่ผ่านเหรออ่ะ
มามีชิมก่อนนะมามีชิมก่อนนะ
อันนี้ไม่น้ำตาล
อันนี้แปลก
แปลกเลยเหรอไม่เหมือนอันเดิม
มัน โหทำไมมันอธิบายยากขนาดเนี้ย มันเหมือน มัน <laughs> มันเหมือนไอ้เนี่ย มันกึ่งกึ่งคล้ายๆสังขยาที่อยู่ในฟักทองอะค่ะแต่ว่าขณะเดียวกันก็มีเหมือนกลิ่นผักชีลอยมาแบบลอยมาจังหวะหนึ่ง
อ่า อ๋อกินมา
พอลอยมาจังหวะหนึ่งเสร็จปุ๊บฮะก็รู้สึกเหมือนแบบเอ้ยมีความเป็นน้ำตาลปี๊ดขึ้นมานิดนึงมันเป็นอะไรที่อธิบายยากค่ะ
<laughs> อ่า อ่าไหนป๊าป๊าลองชิมหน่อย
แต่ว่ามันไม่แย่นะแล้วมันก็ ความนิ่มเนี้ยความนุ่มนวลมันกำลังพอดีอะค่ะ เป็นไง
อือหือ อันเนี้ยบอกเลยอินเดียอินเดีย
จริงเหรอ
มันเหมือนกินสังขยาฟักทองเออ
อืม
ขนมหม้อแกงเหมือนกินขนมหม้อแกง
ใช่ใช่ผสมกันระหว่างขนมหม้อแกงสังขยาฟักทองมีผักชีนิดนึง
อืม แต่มันมีกลิ่นความเป็นอินเดียมากอันเนี้ยมันเหมือนมีเครื่องเทศอยู่
แต่คือกินแล้วอ่ะบอกได้เลยว่าเหมือนแบบ
เย็นวิธีรักเย็นเย็น
คนอินเดียเดินรอบด้านอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เวลานั่งอยู่บนรถไฟฟ้าหรืออะไรเงี้ย
มันน่าจะมีเหมือนเป็นมาซาล่าหรืออะไรสักอย่างกลิ่นแบบเครื่องเทศเขาอะแต่ว่าอร่อยนะเหมื
ใช่มันนุ่ม
อนสังขยาเอ้ยเหมือนขนมหม้อแกง
ๆใช่ใช่
เออ
โอเค
มาคราวนี้เรามาลองทอดมันปลากายดูบ้างนะ
อ่าสิ สีทอดมัน
ทอดมันปลากายจะแข็งนิดนึงนะคะเนี่ยเห็นไหม
แต่มันก็มีรอยติด
นะดังป้อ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 งมา
อ่ะลองดูลองดู
อันนี้มันน่าจะคล้ายตัวเมื่อกี้แน่เลยอ่ะเหลืองๆอ่ะ
เป็นถั่วถั่วหน่อยผสมถั่วอ่ะน้องโยชิลอง เอ้ยลองหน่อยแล้ว
เฮ้ยมาถึงขั้นนี้แล้ว
เป็นนักชิมนะ
มาถึงขั้นนี้แล้วเป็นไง
ห้ามคายนะ
เกมนี้ใครขายแพ้นะคะแพ้นะคะ
<laughs> เออ
เออเหมือนมีซอสมะเขือเทศอยู่
ฮะซอสมะเขือเทศ
อินเดียมีซอสมะเขือเทศด้วยเหรอท่านผู้ชม
ไม่มี
มันมีรสชาติติด
เหมือนตัง เอาแล้วนะ อืม อืม ไม่ชอบ
ไม่ชอบเมื่อกี้
มันความมันมีหนึบหนึบนิดนึงคล้ายๆเหมือน
เหมือนคุกกี้อันเอ
ไม่ไม่ไม่อ๋อเหมือนไอ้คุกกี
เหมือนคุก้กี้นิ่มคุกกี้นิ่มไงเออ
นิ่ม คุกกี้นิ่มใช่แต่ว่าพอกัดแตกปุ๊บทะเลทรายมานิดนึง
อ่าไหนลองไป
พอทะเลทรายมานิดนึงเหมือนเข้าปากไปนิดนึงค่ะ
อืม
จะมีความรู้สึกเหมือนมันกลายเป็นโคลนๆน่ะ
เหรอไหน
แล้วกลิ่นของมัน เหมือนที่น้องชีว่าค่ะเหมือนมีแบบกลิ่นซอสมะเขือเทศนิดนึง ออกเปรี้ยวๆหวานๆนุ่มๆ
พูดไม่ถูกแต่ก็ไม่ได้แย่นะ มันก็ใช้ได้อยู่
แต่ก็ไม่โดนไม่โดนดื้อ
แต่ตัวนี้เหมือนมีความเป็นแป้งเหมือนมีความเป็นคุกกี้ ผสมอยู่ อืม
อยากรู้ก็ลองมาดูนะคะ
แต่ตัวนี้หวานน้อยตัวนี้ที่ต่างคือหวานน้อย
มันมีความเปรี้ยวๆคล้ายๆเหมือนโยเกิร์ตนิดนึงอะ
เออ มันต้องมีเหมือนอะไรสักอย่างผลไม้อะไรสักอย่างผสมอืม
โยเกิร์ตใช่ใช่ใช่ มีนิดนึง
แต่หวานน้อยตัวนี้ได้อยู่หวานน้อย
แต่ตอนนี้คุณแม่ท้องมวนมากเลย
ยังไม่จบยังไม่จบ challenge ยังไม่จบยังเหลืออีก
ต่างกันยังไงยังเหลืออีกสี
สามอันเออ
่
อันต่อไป
โอเคคราวนี้เราเหลืออีก2ชิ้นนะคะเราจะเริ่มจากแฮร์กึนก่อน
ไม่เอาผมอยากได้แต่
ถัดมา จะเป็นเหมือนเปาะเปี๊ยะที่แปะด้วยเงิน
ผมจะเริ่มจากปอเปี๊ยะ
กินแล้วเราจะสวยเราจะสวยมา
ผมอยากได้ปอเปี๊ยะ
เราจะเริ่มจากอะไรดี
ปอเปี๊ยะ
น้องชิบอกให้เริ่มจากปอเปี๊ยะก่อนมาดูกัน
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะอินเดียนะจ๊ะ มาดูนะจ๊ะ
เหมือนอันนี้เลย
ดูเลยนะคะความโกรนี่ดูใกล้ๆก่อนมันเหมือนมันแยกเป็นสองชั้นเนาะแบบชั้นคัสตาร์ดกับชั้นอะไรสักอย่างใสๆ
อ่า อ๋อมีชั้นเปลือกชั้นเปลือกด้วยกับข้างในอ่า
มากิน
มา
อ่า
โอ้ งานอิ่มก็มานะจ๊ะชิมแค่นี้
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน <laughs> ของชี้มีผ่านสีน้ำตาลอันเดียวนะเออ
ยังไงยังไงยังไง ยังไง ยังไงน้องชิชิเคลียร์กันหน่อยสิ แต่ว่าถ้าซูมเข้ามาใกล้ๆคือแบบชั้นบนดูน้ำ
ไหนชั้นมันน่ากินอยู่ใช่ไหม
ตาล เปล่ามันดูน้ำตาลมาก
อ๋ออ่ะลองดูลองดู
มา
ปีนจับจับปีนจับจับปีนปีน
โยใช่ไหม
มันเหมือน
ปีนจับจับปีนจับจับปีน
อันสีเงินด้วยกัน
ชิ้นแรกอะ
อันสีเงินเหมือนกัน
ชิ้นแรกที่เป็นบ้าบิ่งน่ะ
อ่าสีเงิน
อยู่ฐานข้างล่างเนี่ยถ้าดูใกล้ๆเห็นปะมันจะมีเหมือนแบบ
ไม่ดีดอก
มะพร้าวนิดนึงอะอยู่ข้างล่าง
สีใดไหม
อ่ามีสองฐาน
เหมือนมีบ้าบิ่นอยู่ข้างล่างแล้วก็ไอ
แต่ว่า
ชิ้นตรงเนี้ยไอสีเหลืองๆตรงเนี้ยเหมือนก้อนเหลืองๆ
อ่า
ออกไปสักที
ที่ หน้าตาสวยๆเค้กเมื่อตะกี้
อ๋อผสมกันมี
ใช่
ชิ้นส่วนของแป้งกับส่วนของ
เด็ดพลัง
มะพร้าวที่อยู่ที่หน้า
แรง
คือมัน
อ่า
มากแล้วเรา
เป็นการ mix กันของเค้กก่อนหน้านั้นที่
เด็กเชียว
อ่
กินน่ะร
เจน
า
วมๆกันแต่ว่าโดยรวมมันก็
อ่า
ยังไม่โดนนะคะ
ไม่โดนนะอ่าโอเคไหนป๊าป๊ายังไม่กินไหนมาป๊ามาลองก่อน
ใช่ ป๊าป๊าเขาไม่อยากพลาดนะคะ
ป๊าลองด้วยจะได้รู้ว่าหลอกกันหรือเปล่าบางทีของมันอร่อยนะ
เอาหมดก้อนเลยไหมป๊า
เออ แน่นอน
เอาหมดทั้งก้อนเลยไหม
เป็นไง เป็นไงเป็นไงเป็นไงอะดึกดึกอะดึกดึก อะดึกดึกกินเสร็จต้องเป็นอินเดียแน่เลย
อืม
เป็นไง
มันก็เหมือนอันที่ผ่านๆมามันหวานๆเนี่ย
ใช่ป่ะ หรือว่าเรากินมาประมาณ7ก้อนแล้วลิ้นเรา
อืมใช่มันคล้ายๆกันอ่ะ
เดินทางไปอินเดียแล้วแมว
อ่ะลองอันต่อไปอันถัดไป
เน็ตตดครับ
มา ดูกันตอนนี้พี่ชีกำลังเดินทางไปอินเดียนะคะ
อืมพี่ชีอยากลองใช่ไหม
เนี่ยมันคล้ายกันมากเลยไอ้สองตัวเนี้ยเห็นปะ
แต่อันนี้มันน่าจะเป็นโยเกิร์ต
คือไอ้เมื่อตะกี้ใสๆอยู่ข้างบนใช่ไหมอันนี้คือไอ้เหลืองๆอยู่ข้างบนแล้วใสๆอยู่ข้างล่าง
ส่วนผสมมันเหมือนไม่ค่อยหนีกันอ่ะมันเป็นโยเกิร์ตโยเกิร์ตกับน้ำตาลอ่ะ
โยเกิร์ต
เราต้องเปิดเพลงเดียด้วยลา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 เป็นไง
มันก็ไม่ผ่าน
อ้าว <laughs> ไม่ผ่านอีกแล้วเหรอหนู หนูไม่ถูกปากหนูเลยเหรอ
มาตามมานะคะ โอ้ไม่ต่างกันเลย
มันส่วนผสมเดียวกันส่วนผสมเดียวกัน
มองมองมอง มอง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  ก็มาถึงจานสุดท้ายกันแล้วนะคะเห็นคุณสามีบอกว่าอันนี้เขาเรียกว่ากุหลาบจามุนเป็นของหวานที่ ขึ้นชื่อที่สุดเลยถ้าไปร้านอาหารอินเดียน่ะเราจะเห็นเมนูนี้อยู่ในเมนูค่ะ
เดี๋ยว
ก็ถ้าดูผิวเผินนะคะหน้าตามันก็จะคล้ายๆกับแบบมัสเมลโล่หรือไม่ก็พวกโมจิเนาะ
อืม
มางั้นเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูดีกว่ามา
เป็นตัวอันดับหนึ่งของเขาเลยนะกุหลาบจามุนอ่ะส่วนสีขาวนี่ไม่รู้ชื่อเหมือนกันแต่ว่าเห็นบ่อย
จริงเหรอ มันต้อง มันคืออะไรนะเนี้ยสีขาว
สีขาวมันเป็นชีสมันเป็นชีส ในน้ำเชื่อม
อ๋อแล้วอันเนี้ย
เอออันนั้นกุหลาบจามุนอันนั้นดังมาก
มันทำมาจากอะไรอ่ะ
ทำมาจากนมน้ำตาล
อ๋อ
แต่ก็ไม่รู้แล้วก็มีเครื่องเทศบางอย่างที่ทำให้เป็นสีแบบนั้น
โอเค แล้วปกติเขาต้องเริ่มกินจากลูกไหนกันคะ
เออ ลองกุหลาบจามุนก่อนก็ได้
กุหลาบจามุนอันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
เอาอันน้อยๆแล้วกันเนาะ
อืม ให้น้องโยชิลองดูซิ
โอ้เวลาบีบออกมานี่ข้างในเนี่ย
ข้างในก็มี
มันแบบ
รสชาติจะโอเคนะ
น้ำเชื่อมอีกใช่ไหม
เหรอมันคือน้ำเชื่อมเหรอมันไม่ใช่เนยใช่ไหมเพราะมันออกเหลืองๆเนี่ย
น้ำเชื่อมน้ำเชื่อม
แต่ผมอยากได้สีขาวที่เหมือนโยเกิร์ตอะ
มันเหลืองๆเหลืองอ่ะงั้นเราผ่าออกมาเลยแล้วกันนิดนึง นึงนะนี่ข้างในมันจะเป็นเหลืองๆ
อ่าอ่าลองน้องโยชิ อ่าชิมให้ถูกรสชาติก่อนแล้วบอก
เออ
อร่อยไหมครับ
ก็หวานนะครับแต่ว่ามีความเผ็ดออก
โอเค อ่า
อ่ะตาคุณแม่นะครับตาคุณแม่นะครับ
อืม หวาน หวานสะบัดเลย
โอ้
หวานสะบัดเลย
กูโคสซูโต๊ดมา
อืม <laughs> หน้าทุบ ไหนมา
เฮ้ยแต่เคยได้ยินว่าบางคนเขาชอบนะเพียงแต่ว่าแบบ
ก็คนอินเดียเขาชอบมันตัดกับแกงเขาไงฮะความเผ็ดของเขาอ่ะ
ก็บอกเลยว่าแบบแมรี่อ่ะไม่ใช่แบบคอที่แบบว่า love อะไรที่หวานจัดมากๆใช่
ขนมของหวานมากๆเออ
ขนมไทยเราเองอย่างพวกแบบ ทองหยิบทองหยอดเราแบบยังกินนิดนึงเลยอ่ะ อันนี้คือหวานเทียบทองหยิบทองหยอดเลยเนาะ
นี่เหมือนทองหยิบทองหยอดเลยหวานกว่าอีก
ใช่เหมือนมากเนี่ยข้างใน
มัน
มันก็หน้าตาคล้ายเนี่ยเวลาเราแบบ
แต่มันจะฉ่ำไม่แห้งอันเนี้ยแต่ว่ามันความหวานของน้ำเชื่อมอ่ะอันนี้คือหวานระดับที่สุดแล้วที่ชิมมา
คุณพ่อกินมาถือว่าโอเคปะล่ะความละมุนความอะไร
กินได้แต่กินไม่เยอะต้องกินนิดเดียวตัดหน่อยเดียวเองแต่ว่าอันเนี้ยหวานสุดเลยอันนี้มันน้ำเชื่อมมัน
หวานมาก
กัดแล้วมันมีน้ำเชื่อมไหลออกมามัน
มากจริงๆมาเรามาดูกับก้อนสีขาวบ้างดีกว่าก้อนชีสที่คุณพ่อบอกนะคะ
อืม ลองดูก้อนสีขาวสิ
เนี่ย
อืม
หน้าตาคล้ายๆกับเต้าหู้เนาะ
อ่ะให้น้องโยชิชิม
ชีสครับชีส เป็นไง
ฮะ อะไร <laughs> ติ๊ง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 
มันคือสิ่งใด
ชอบมันเป็นชีสใช่ไหม
จงบอกมาสิว่ามันอร่อยเช่นใด
เป็นรสนมนมหน่อยใช่ไหมลูก
ใช่แล้วก็ไม่มีเครื่องเทศติด
อ๋อไม่ติดเครื่องเทศหนูก็เลยรู้สึกว่ามันโอเค
ว่าแล้วเราต้องชิมค่ะว่าแล้วเราต้องชิมนะคะ
อืม อ่าอันนี้ไม่ติดเครื่องเทศ
มีด้วยเหรอขนมอินเดียที่ไม่ติดเครื่องเทศ เรามาดูกัน
มาม่ารับรองว่าต้องติดใจ
ความรู้สึกเหมือนอะไรปะ
อืม
คือมันเหมือนข้างในอ่ะมันเป็นแบบพุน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 เป็นรูๆเนาะ
อ่าดูพุนเหมือนมันก็เหมือนกุหลาบจามุนเมื่อกี้ป่ะ
ขอสีขาว
เนี่ยแป๊บหนึ่งครับลูกแป๊บหนึ่งครับ
ขอสีขาวอีกอร่อย
เนี่ยมันพุน มันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือนแบบแป้งซาลาเปาแล้วไปแช่น้ำอ่ะ
อืม
คุณแล้ว รสชาติมันคล้ายๆขนมหกกล้วย ขนมหกกล้วยที่ไหว้เจ้าอ่ะ
นะคนจีนกินอินเดีย
รสประมาณนั้น เออเพราะเราเป็นคนจีนละมั้งอย่าว่ากันอย่าว่ากัน
มาม่าขอสีขาวอีก
<laughs> เอาน้องยูชิชอบให้น้องชิชิมอีก
มา แต่ว่ามันคล้าย
เอ้ยน้องชิชอบมันเหมือนนมมาเดมันแสดงว่าอันนี้ไม่มีกลิ่นใช่ไหม
มันเป็นนมไม่มีกลิ่นเครื่องเทศเบา
เออ ไหนไปชิมหน่อยไปชิมหน่อย
แต่ว่ามีมันคล้ายเนี่ยเวลากินเข้าไปมันเหมือนเต้าหู้ที่ใส่ในเย็นตาโฟอ่ะ
อ๋อ
อย่างนั้นเลยเพียงแค่มันไม่แข็งมันนิ่ม
อร่อย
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 แต่ถ้าในบรรดาทั้งหมดอันนี้โอเคนะอันนี้พอ
อืม ร้านอันนี้เคยกินของร้านอื่นแล้วมีเครื่องเทศแต่อันนี้ไม่มีมันเหมือนเต้าหู้นมอ่ะอันนี้คือเต้าหู้นมเลย
มาม่าขอกินอีก
คือถ้าในบรรดาทั้งหมด10ก้อนใช่ปะ
อืม เต้าหู้นม
อันเนี้ยดูโอเคที่สุดยังพอรับได้
แต่มันมีน้ำเชื่อมแต่มันแปลกที่มันไม่หวานมากนะอันนี้
ใช่ไม่หวานมาก
มาม่าขออีก
เออ
เพราะอาจจะมันแช่น้ำมาหรือเปล่าแล้วมัน
มาม่า
เออ
อมน้ำข้างใน
มาม่าขออีก
เนี่ยใช่ไม่ใช่ต้องสังเกตน้องโยชินะคะ นี่มาโอเค
<laughs>
กันไปแล้วนะคะกับ challenge ขนมอินเดียวันนี้นะคะสำหรับแม่ลี่ผู้ไม่สันทัดขนมอินเดียหรืออาหารอินเดียนะคะต้องบอกเลยว่า ขนมตรงเนี้ยยังไม่ค่อยถูกปากแม่ลี่สักเท่าไหร่ค่ะแล้วน้องโยชิล่ะครับว่าไงอร่อยไหม
อันนี้ โยน้องโยชิถูกปาก
อ๋อสีขาวเหรอเออ
อันนี้เหรอ สีขาวชีสใช่ไหม
เดี๋ยวกินให้หมดชิ้นเลยนะ
แล้วโดยรวมโยชิชอบไหมครับ
พอกินได้ไหม
ก็ ชอบสักทีนะ
ชอบสักชิ้นนะคะชอบสักชิ้นแล้วคุณพ่อล่ะคะ
อ๋อ อ๋อ แต่ป๊าป๊ากินได้ทุกชิ้นเลยนะแต่ว่ากินกินจำนวนไม่เยอะกินกินเยอะมากไม่ได้มันหวานจัด แต่มันก็มีรสชาติเป็น
อ๋อ
experience แปลกๆอ่ะก็คือมันมีความ unique ของเขาเองอ่ะขนมแต่ที่สำคัญรสมันหวานจัดมากๆเลยกินนี่ต้องระวังเรื่องเบาหวานอย่ากินเยอะ
แต่อันนี้จริงนะคะเนี่ยขนาดตอนนี้นะคะแม่ลี่เนี่ยความหวานยังติดลิ้นอยู่เลยอะ
อืม อืม อืมไม่แปลกใจเลยคนอินเดียทำไมอ้วนกันจัง
จริง <laughs> กินแล้วต้องมีดึกดื๋ยดึกดื๋ยดึกดื๋ยค่ะ
ความหวานก็ติดปากชีตลอด
ใช่ไหมใช่ไหม
แต่ขออีก
<laughs> ครับ
ขอคำใหญ่สัก
เอาเป็นว่านะคะถ้าใครอ่ะที่แบบว่าชอบทานขนมอินเดียนะคะแม่ลี่แนะนำให้ไปที่ร้าน Delhi Sweet อันนี้ค่ะตรงนี้เลย
บูม
แล้วก็ถ้าใครนะคะเคยทานขนมอินเดียแบบนี้ค่ะก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์กับแม่ลี่ได้นะคะว่ารู้สึกยังไงนะคะแล้วเดี๋ยวแม่ลี่ถ้ามีอะไรแม่ลี่จะแชร์กลับไปค่ะ
ได้คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ
ใช่แล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
เจอกันเจอกันทริปหน้า
สวัสดีค่ะ
เจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบา
กดติดตามด้วยนะคะ
ย เอาทำไมเดียเต้นหน่อยเต้นหน่อยแล้วอย่างนี้เดียดึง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